เขาน่ารักกันขนาดนี้ไม่ให้เรารักได้ไงเนาะความน่ารักความผูกพันความแบบ คือไม่ต้องระบุสถานะ เขาบอกเพื่อนแต่การกระทำมันก็เพื่อนแหละ เพื่อนเพื่อนก็ได้ เพื่อน มันน่ารักจริงๆคือใดๆพอมาเจอดราม่าแม่เป็นเจอดราม่าวันนี้มันก็ทำให้เรา รู้อะไรหลายๆอย่าง แม่เบนพูดได้ดีมากพูดได้น่ารักมาก มันไม่จำเป็นที่แม่จะต้องทำลายลูกๆของแม่ทั้งสองคนแม่เป็นคนดึงเขาขึ้นมาแม่เบนก็พูดถูกนะคะนี่ ถ้าใครจำได้ว่าเกิดเรื่องอะไรเนาะ แล้วใดๆบุ๋มก็ชอบความชัดเจนของผู้จัดการที่พูดถึงน้องน้องนุกน้องปายบ้านน้องนุกความเป็นเพื่อนกัน ทำบาร์ให้ปายมีมุมของไปไปโอดิโอลาบูบูก็เอาไว้ มุมบาร์ของไปไปโอดิโอคือแบบ ไม่ต้องพูดอะไรมากไหมแค่กรีดหัวใจออกมา ก็มีแต่ไปปายอ่ะ แค่กรีดออกมา เนาะ มันน่ารักจริงๆไม่พูดเยอะเจ็บคอ
คือผมจะบอก
สีเขียวอยู่แล้ว
ผมอยู่บ้านนอกแต่ก่อนหลายๆคนวันหยุดอาจจะไปปีนต้นไม้ยิงกระปอมอาจไปคนไป ปีนเสา แย้กันขึ้นมา
อะไร
ตอนนี้เราไปอยู่ขอนแก่นนะ
ไม่
กรุงเทพมา
แต่ก่อนไง
เอาแต่ก่อน
แต่ก่อนเพื่อนผมแต่ก่อนเขาจะไป ไอ้ยิงกระปอมยิงแย้ไปโกง
ทำอะไร
ปีนเสา AIS ขึ้นลงขึ้นลงทุกวัน เป็นคำว่ารักผมรัก AIS มาก
หมู่บ้านอยู่บ้านอะไรนะ
คือ
โนนศิลาน่ะ
บ้านโนนศิลา
AIS เขากำลังอันนี้กันอยู่เนี่ย
10 ปีก่อนผมไปเดินไปหาผู้ใหญ่บ้านเลยเปลี่ยนชื่อได้ไหมเป็นหมู่บ้าน AIS ได้ไหม
เออเอามันไปเถอะพี่
อย่าไปยอมเราก็ปีนอยู่ต้นข้างๆเขาเหมือนกัน พี่เห็นอยู่ นุกปีนต้นปลายปีนต้น
โอ้ดีนะที่ AIS ไม่ใช่ต้นงิ้ว
น่าจะเป็นอีกต้นนะเนี่ย
จะทำได้ไหมจะได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมอ่ะ โอ้โหใส่เต็มที่เลยลูก
ไหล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 หลังที่หลังที่หลังมันอยู่ที่หลังยาวมือปาก
แล้วที่
เป็นของยอ
ออกแน่นอน ถูกันถูกันที่ถูกันที่
หมดยังหมดยังหมดยัง
ชื่อนุกถ้าให้กรีดหัวใจออกมาคงจะไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าให้ไป
นั่นไง ครับ 3 2 1เริ่ม มานะฮะนี่ครับผม
อีหลาเห็นดีๆของดาราลูกของดารา
1 2 3
เฮ้ยอย่าไปหลงกลเขาอย่าไปหลงกลเขาเขาจะจูบก็ช่างเขา ไป
จังหวะที่ผมต้องกระพริบตา
โอเค
ลองทานให้ดู เอาลองทาน
ลองทานดู
เอาลองทาน
โอ้
หมายถึงครีมหรือว่า
ยังไงฮะ อ๋อไหนๆก็มาแล้วไหนๆก็มาด้วยกันแล้ว
ชิม
โอ้โห อร่อยเกินลูกเกินลูก อร่อย
เดี๋ยวทุกคนจะไม่เชื่อจะหาว่าต้องไปเตรียมกัน
ถือลูก ทีมงานถือลูกทีมงานถือแล้วถ่านลูก โอเค
ไม่ อันนู้นน่ะอันเนี้ยไม่เท่าไหร่อันนู้นน่ะ
โอ้ กาแฟใส่นมไม่ใส่นม1 2 3
ใส่นม ตกกันที่เดียวสองคน
เวลานะเวลานะ
เวลาโอเคครับต้องตอบเร็วเลยใช่ไหม
กลางวันกลางคืน1 2 3
กลางคืน เร่งหัวใจกันสำเฮาแล้ว
เอาใจลูกค้าหน่อย
ครับ
เครือข่ายที่ใช้1 2 3
นี่ตอบก่อนเลยของแท้บอ รักเอที่สุดในชีวิตนี้
ใช่เกิดมา
ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยใช้เครือข่ายเลย AIS คือเสถียรและดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการโทรเป็นการเล่นเน็ตโปรโมชั่นทุกสิ่งทุกอย่าง AIS ดีที่สุดครับทุกคนครับ พูดขนาดนี้พรีเซนเตอร์นุ๊กปายต้องเข้าเลย AIS ต่อครับ
อาหารครับผม แกงเห็ดแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้โอ้ยนัดกันมาก่อนแต่ไม่ได้นัด เอาแม่
ข้าวเหนียวขนมจีน
ฮะเดี๋ยว อะไร
ข้าวเหนียวกับขนมจีน
ข้าวเหนียวกับขนมจีนแกจะบอกซ้ำกันที่หลังว่าคอยถ่ายเมนูหนึ่งได้ป่ะ
เอา ไม่เอาข้าวเหนียวขนมจีน
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ขอลองกันหนึ่งขอลองกันหนึ่งเอาไว้
เอาแบบ นี่หน่อยปิ้งย่าง อยู่บ้านไปเที่ยวหนึ่งสองสาม
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว จริงๆไม่ได้อยากไปเที่ยวอยู่บ้านนี่แหละแต่ว่าอยากให้มันตรงกัน จริงๆมาปลูกต้นไม้อยู่บ้านแต่ว่ากูว่าอยากไปเที่ยวกันเลยไปเที่ยวมันอยู่ที่กัน
โอ้ก็เลยไปเพราะความจำเป็น
ไปพ่อมูนี่แหละ
การแต่งกายนิดนึง
ครับ
รองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าหนัง
ทำไม
ทำไม
มันเป็นจังหวะมันเป็นจังหวะ
เอางี้
ครับ
ขอเป็นหมวดเพลงดีกว่า
หมวดเพลงให้ตอบเหรอครับ
ตอบ เพลงที่ใช้ดีที่สุดที่นำมาเป็น calling melody คือเพลง
เพื่อนเอ๋ยกูลืมเขาแล้ว เพื่อนกูลืมเขาแล้วเหรอ มันคือเติมให้ไงนิดหน่อยนิดหน่อย ที่เพลง โอละช็อตโอละชา ทำไมคุณไม่บิ้ว ไอ้แขกของ
ผมบอกแล้วให้มีส่วนร่วมเยอะๆให้มีส่วนร่วมเยอะๆเป็น ฮะ ไม่ส่งซิกอยู่แล้ว โอ้โหมาขนาดนี้
ไซส์100ในบ้านคุณดนอ่ะจะมีแค่ตัวมอลลี่ค่ะ ตอนนี้คุณดนอนุญาตให้ในบ้านมีแค่มอลลี่ แล้วจะมีแค่ตัว ไอ้ดีโมอะไรเนี่ย ที่ โอ้ทุกคนบอกว่าหน้าคล้ายคุณดน ก็เลยมีสองตัว ตอนนี้น่าจะต้องเป็นสามตัวไซส์พันแล้วล่ะ แล้วก็จะมีลาบูบูที่คุณปายชอบ ได้มาจากพี่ตีค่ะ พี่ตีให้มาเป็นตัวใหญ่ คุณดนจะวางไว้ตรงบาร์บอสค่ะ ไว้ตรงบาร์ ไว้ตรงโซนที่เป็นโซนบาร์ แล้วก็จะมีลาบูบูอีกประมาณ 2-3 ไซส์ค่ะ ไซส์น่าจะไซส์400อะที่ดนจะเอามาไว้แค่นั้นเลย วันนี้คุณดนก็นั่งรถคุณปายไปจนถึงร้านข้าว แล้วก็นั่งจากร้านข้าวไปที่บ้านคุณดนยาวเลย มุมที่คุณดน เอ้ย มุมที่คุณปายลงเป็นมุมไอ้นี่นะคะ เป็นมุมบาร์บอร์ด เป็นมุมจุดที่คุณดนเขา ก็สำหรับคุณปายนั่นแหละ ก็สำหรับคุณปายนั่นแหละ
ลูกของแม่ทั้งสองคนนะแม่เป็นคนดึงออกมาเพื่อที่จะให้มาอยู่ในจุดเดียวกัน เหตุผลอะไรที่แม่จะต้องไปทำร้ายลูกของตัวเองอ่ะ คิดให้ดีๆลูก มันมีเหตุผลใดที่แม่เบนจะไม่รักลูกๆของแม่เบน ฝากไว้ให้คิดแค่นี้นะคะลูก น้องทั้งสองคนก็เดินออกมาด้วยกันนะคะ เดินออกมาในที่เดียวกัน แม่เบนเนี่ยไม่ได้มีคิดเลยว่าต้องอย่างงู้นอย่างนี้ มันแล้วแต่บุญวาสนา แล้วแต่อะไรหลายๆ อย่าง ตัวแม่เบนเองก็ไม่ได้ไป ไม่สามารถที่จะไปกฎเกณฑ์ชีวิตของเขาได้ แค่เป็นผู้ให้กำเนิดนะคะ ไม่ได้เป็นเจ้าชีวิตเขา แล้วก็ไม่ได้ไปกะเกณฑ์ว่าเขาต้องอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ แม่เบนก็เหมือนกับทุกๆ คนเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นไปได้คือแม่เบนผู้ให้กำเนิดเขาเฉยๆ นะคะ ทุกคน ไม่ใช่เจ้าชีวิตเขา